อันนี้เลย
เอ้าตก
เรารอดแล้วล่ะ หาที่หนีเลย จะไปไหนเนี่ย สี่เลยเหรอโอ้โห สักครู่นะ น้องสี่คันเลยว่ะเหี้ย
รอบนี้ไม่น่าจะรอดมั้ง
อืมยากอ่ะสี่คัน เหี้ย น้องมันเจ๋งว่ะมีการหยุดเลยกระจึกเดียวด้วย ต้องบอกว่าอะไรคือไม่รอดวะน้อง
เอ้าติด
เหี้ย
ติดอีกแล้ว
ไปต่อ เรากลับลำได้นี่ใช่ไหมตำรวจเหลือคันเดียวแล้ว ไม่น่ามีปัญหาปะ แท็กเหรอเอ้ยไม่ใช่ดิ จี ที เหรอ ใช่ปะไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกขับไปเลย
สามยางแล้วดิ
ยังยังยังอีกหน่อยนึง วู้ วิ่งเลยไหม
ใจเย็น
อ๋อโอเค
ลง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 
วิ่งเลยนะ
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
เอาซ่อมเหรอ
ทำด้วยตำรวจมา
ซ่อมแล้ว
ยิงเลย
อุ้ยซ่อมแล้วน้องขับไปเลย ขับไปขับไป ขับไปเลย
จับเลยคนนั้นนะจับเลยพี่ขับเอง จับคนจับไอ้นักเรียนตำรวจมาจับคนนี้ก่อน
โอเคครับ ขออนุญาตจับนะครับ